ถัดไปในเรื่องของสาธารณสุขยังเกี่ยวกับพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่
โอ้เรื่องนี้คนชอบ
นะสุขภาพ
เวลาลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยคนจะมาดูเยอะมาคอมเมนต์กันเยอะ
นะ ครับแต่คนที่อายุ 35 ปีเนี่ย
ครับ
นะครับทางสาธารณสุขออกมาเชิญชวนนะบอกว่าลองไปคัดกรองเบาหวานดู
อ๋ออันนี้สำคัญ
เพราะเบาหวานเนี่ยหรือว่าโรค
ครับ
NCD นะฮะเป็นโรคพื้นฐาน
ครับ
ที่จะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมา
อ๋อ
เบาหวานปุ๊บเนี่ยพอเบาหวานปุ๊บเจ้าความดันมันจะตามมา
อ่า
ความดันตามมาเนี่ยบางทีไปนู่นไต
ครับ
เสียไตวาย
อ๋อมันเชื่อมโยงกันนะโดยมีเบาหวานเนี่ยเป็นต้นทาง
เกาอีกต่างหากมันเชื่อมโยงกันหมดนะ ถูกต้อง
โอ้โหต้องระมัดระวัง
แล้วก็การรับประทานอาหารในสมัยนี้มันมีทั้งเค็มแฝง
ครับ
หวานแฝง
ครับ
มันแฝง
ครับ
อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
คืออาหารบางอย่างที่เรากินบ่อยๆ
อืม
บางคนคิดว่าเฮ้ยน้ำตาลน้อย
อ่า
โซเดียมน้อยแต่เปล่าอะเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้คือแบบที่แฝงเข้ามาใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษาให้ดีนะว่าท่านกินอะไรแหละและไอเนี้ยมันมีปริมาณสารมากไปหรือเปล่า
ใช่ครับถูกต้อง อือฮึ ใช่ถูกต้องเพราะอย่างบางทีเรายิ่งไปทานอาหารพวกที่เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดหรือว่า
อ่า
ข้าวแกงอันนี้เราไม่ได้โจมตีร้านข้าวแกงนะครับ <laughs> แต่พูดถึงว่าบางทีอะปริมาณในการใส่อะมันอาจจะมันเยอะไง
ครับ บางร้าน ครับ
แต่พอเอามาทานแล้วพอเราเฉลี่ยเป็นรายคนอย่างเงี้ยคือมันก็ถือว่าเยอะ
ใช่ ก็ต้องดูให้ดี
อืม ใช่นะฮะฉะนั้นใน เขาก็ เรียกอะไรเชิญชวนนะคนที่อายุ
ครับ
35 ปีขึ้นไปนะครับมาคัดกรองนะครับความเสี่ยง การเป็นโรคเบาหวานนะครับซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยมีแนวโน้มเนี่ยป่วยเป็นเบาหวานเพิ่มมากขึ้นนะครับผู้ป่วยเบาหวานในปี 65 เมื่อปีที่แล้วเขามีอยู่ประมาณ 3 ล้านนะ
โอ้โหเยอะนะ
ใช่แล้วเบาหวานมันก็มีอยู่2ประเภทหลักๆนะมีแท้กับเทียม
ครับ
นะครับบางคนถึงขนาดก็ต้องฉีดยาผมในตอนเป็นนี่โหฉีดยาเลยนะ
มันต่างกันยังไงแท้กับเทียม
ฮะแท้กับเทียมคือบางคนมันมาจากกรรมพันธุ์
อ่า
แต่บางคนมันมาจากอาหารการกิน
การกินครับอ๋อโอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีสองลักษณะ
ครับ
นะครับการป่วยมันก็จะแตกต่างกันไปมันก็อยู่ที่การควบคุม ปริมาณจริงๆไม่ใช่ปริมาณน้ำตาลอย่างเดียวนะ
ครับ
มันหลายอย่างเพราะว่าอย่างเรื่องข้าวอย่างเงี้ยมันก็ไปแปลงเป็นน้ำตาลได้เหมือนกันพวกแป้งอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราไปกินน้ำตาลเป็นหลักนะ
อืม ครับ
<laughs> มันเป็นอาหารหลายๆอย่างที่เรากินใช่มันแฝงมันหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นนะครับ
มันแฝงมาครับ
เขาบอกว่าการคัดกรองเนี่ย ตอนนี้มีแค่ 14 ล้านคนนะครับที่ไปคัดกรองก็คือในช่วงอายุ
อืม
35 ปีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับการคัดกรองเนี่ยอีก 8 ล้านคน
ครับ
เพราะว่าคนในช่วงอายุเนี้ยนะครับ 35 ปีขึ้นไปมีอยู่ประมาณ 22 ล้านคน
อืม
ฉะนั้นควรที่จะไปคัดกรองถ้าเรารู้ก่อนนะครับเราจะได้ควบคุมตัวเองได้
ครับ อ่า
นะครับถ้าคนที่มีเบาหวานเนี่ยสมมุติไปเจาะน้ำตาลปลายนิ้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก140อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือว่าสูงไหมถือว่าเกินฐานแต่ยังสามารถควบคุมจากการกินได้คือคุณสามารถที่จะหายจากการรับประทานอาหารได้
อืม คือพอไปตรวจแล้วหมอเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณเยอะไปนะ
อ่าอ่าอ่า
คุณควรลดอันนี้นะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอ๋อไอ้นี่กินมากไม่ดีคือกินได้แต่กินน้อยลง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
กินไอ้นี่เพิ่มขึ้นเพื่อเสริมอะไรแบบเนี้ย
อืม ถูกต้องอย่าให้ไปถึงขั้นเราต้องไปใช้อะไรนะ
ที่ฉีดนะ
บอกเข็มฉีดเลยอินซูลินอะไรพวกนี้ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันทรมานจริงๆนะครับก็ฝากกันไว้นะครับก็คนที่สนใจนะครับก็ลองไปคัดกรองเบาหวานได้นะครับตั้งแต่วันที่
ครับ ครับ
1 มิถุนายนถึง 31 ธันวาคมนะครับแต่เกณฑ์เงื่อนไขของเขาก็คือว่าต้องเป็นผู้ชายอายุแต่ 35 ปีขึ้นไปนะ
ครับ
ฟรีนะครับไปคัดกรองได้นะครับจากทางกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับก็ฝากแจ้งกันไว้สำหรับพี่น้องประชาชนเนาะเหมือนเดิมเบื้องต้นไปสอบถามที่อนามัยหรือว่ารพ.สต.
ครับ ครับ ใช่
หรือโรงพยาบาลในอำเภอของท่านนะครับ
อืม